และนี่คือยานพาหนะที่ดีที่สุด ฮาวาล โจไลออน
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับเจ้าโจไลออนค่ายของ Great Wall Motor สนับสนุนโดยยันฮีวิตามินซีวอเตอร์กูเห็นเขาเท่ดี กูอยากทำมึงยืมช่วงมึงหน่อยนะชิด
อ๋อได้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 
เบิร์ดจะซิ่ง
โอเค
แต่กูไม่มีความรู้เรื่องรถเลยนะ
รถใครรถพี่ใช่ป่ะ
แน่นอนรถกูนะฮะ ยาง 18 ขอบ 18 แล้วเปล่า 18 เดือนยังผ่อนอยู่ครับ
โอ้โทษโทษโทษไม่ส่งเลยโทษโทษไม่ส่งเลย
ไม่ต้องส่งกูเล่นเอง เครื่องเบนซิน 1.5 ลิตรพร้อมมอเตอร์ 2 ตัวนะมาดูข้างในกันดีกว่า
นี่มี kick sensor เหรอ
ไม่มี
โอ้
โอ้ถูกกว่าคู่แข่งต้อง 200,000 ให้เขาติดได้ยังไงมึงก็เห็นใจเขาหน่อยเด้
เออก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่นี่พับเบาะได้แบบ 60-40 เนี่ยพับเบาะแล้วเก็บของได้เยอะไหมก็เยอะอยู่
ก็ได้อยู่นะ ข้างนอกประมาณนี้ไปดูภายในดีกว่าคนเขาอยากซื้ออย่างเงี้ยพี่เขาอยากรู้เอ๊ะภายในมันสู้คู่แข่งของเราได้เปล่า
มาดูภายในดีกว่ามาดูภายใน ที่พักแขนมีกระดูกด้วยไม่เหมือนคู่แข่งที่มันแบบแห่ตกในโด
เฮ้ยแต่นี้ดีนะ
ที่นั่งกลางนั่งได้จริงไม่นูนไม่อะไรนี่ดู
เพราะว่าพื้นมันแฟลตหมดเลยอะเรียบหมดเลย
ใช่สิ่งหนึ่งที่กูชอบโจไลออนคือมันคือห้องโดยสารเนี่ยมันกว้างเพราะนั้นมันอาจจะทำให้ที่เก็บของสัมภาระมันเล็กลง
เออกว้างจริง
มึงดู legroom ดิ
ก็เยอะนะ
มึงดู headroom ดิ
เฮ้ย
ไฟเป็น LED แบบ trim ไม่ได้เป็นไฟหลอดนะเว้ยสนับสนุนโดยยันฮีวิตามินซีวอเตอร์
โอ้ ไป ครับ ลูกค้าก็ไปเข้าไปเฮียประมวกเขาชิบหายเลย
อยู่ห้องโดยสารฝั่งคนขับเบาะตรงนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า8 ทิศทางคนนั่งข้างเป็นแบบปรับแบบ
เฮ้ย
manual ก็โอเคมีที่พักแขนลึกไหม
ลึกอยู่นะได้อยู่
ลึก ที่วางแก้ว นะอันนี้ก็จะวางได้แต่แก้วใหญ่ไม่รู้จะมีรูนี้ไว้ทำส้นตีนที่อะไรทำไมไม่ทำให้มันเท่าๆกันก็ไม่รู้เนี่ยดูดิเนี่ยเตรียมชายเปิดที่บังแดด
ฉันฟังอยู่ รับทราบค่ะ
เนี่ยสมมติว่าไปอากาศดีๆนะไม่ได้แดดแรงๆเหมือนตอนนี้นะแล้วแบบมึงดูเดี๋ยวเปิดมามึงดู
เฮ้ย
สบายปะล่ะวันนี้รายการ Auto Life Thailand ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อะไรเป็นรายการเขาทำไมรายการเพจผ่าม
เอาไปพาวะ
เออแล้วรถนี่สีอะไรสีดำเนี่ยมันมีรอยขนแมวขนหมาเนี่ยมันมีแล้วเนี่ย
ก็ให้กูทำยังไงก็กูก็ล้างของกูปกติแหละ
มันไม่ได้
ไม่พอ
ไม่พอ
แล้วให้กูทำยังไง
เดี๋ยวพาไป
ไปไหนอะ
สวยๆเลย
อะไร
บอกก็รู้สิ ไป
พากูมาที่ไหนเนี่ย
เสริมหล่อเรื่องเสริมหล่อ
สำรออะไรวะ
เสริมหล่อหน่อย
สนับสนุนโดยยอดดี
เอาอีก เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันจะมาทำไมบ่อยๆเขาจ้าง
ที่ไหนเนี่ยกูที่ไหนเนี่ย
พามาเสริมหล่อ
อะไรวะ
ครับ
ใช่คุณคงคิดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะที่นัดไว้ อันนี้เดี๋ยวจะมีการทำรายการที่ทำไว้ก็คือจะมีเคลือบเซรามิกนะคะรอบคันเลย
ครับ
แล้วก็จะมีติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะคะในส่วนหน้าก็จะมีฝากระโปรงกันชนหน้า
จ้ะ
แล้วก็หูกระจกสองข้าง แล้วก็แก้มทางด้านนี้สองข้าง
แก้มทางนี้
ใช่
นะ
นี่อย่างรถพี่เบิร์ดเนี่ยเขาติดตัวไหนพี่
จะเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัวเขาเรียก TPU นะครับ หรือชื่อเต็มๆคือ Thermoplastic Polyurethane กาวมันไม่ได้เหมือนสติกเกอร์ พี่ลองแปะผิวดูได้นะ มันไม่ได้แบบว่า
เฮ้ยมันไม่เจ็บนะ
มันไม่ได้เหมือนสติกเกอร์ขนาดนั้นคือมันมีกาว
อ๋อมีแต่บางหน่อย
นะ บ้างกดให้ทะลุเลยพี่กดมาสุดๆเลย
ฮิก เฮ้ย
ซุปเปอร์คาร์เขาติดกันทำไม
ไม่เข้าพี่เบิร์ด
อันใช่อันนี้พาไปดูรถที่จอดติดตั้งอยู่สักหน่อยแล้วกันนะครับอันนี้เรียวๆเลย
ดูงานจริงไง
เพราะว่ามันก็ยังทำไม่เสร็จไฟเฟยก็ยังไม่ได้ประกอบของเนี่ยเขาอยากได้เป็นสีที่มันเป็นเหมือนสี AMG ของทาง Mercedes-Benz นะครับผมจำชื่อไม่ได้มันชื่อ Designo Selenite Grey Magno มั้งเป็นงาน handmade มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ฝีมือช่าง แต่ว่าพวกช่างรับสติกเกอร์ของทางที่ผมอ่ะส่วนใหญ่ประสบการณ์ก็จะ10 ปีขึ้น ชนหน้ากันชนหลังเต็มคันอย่างเงี้ยพี่คือคานอะไรอย่างเงี้ยสเกลมันก็จะมีการบอกขนาด
อ๋อ
แต่ก่อนพี่จะมาผมเห็นพี่เขายิงปลาบาคาร่าอะไรอยู่นะแล้วพอพี่มาปุ๊บนี่ทำงานอย่างนี้เลย จริงๆตอนแรกเกเล่นพนันอยู่
ตัวเนี้ยพอเราสั่งตัดปุ๊บเขาก็จะมาตัดบนฟิล์มที่เมื่อกี้เราได้ลอง test กันนั่นแหละครับ
อ๋อเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างนี้สั่งตัดออกมาเป็นทรงนี่
ใช่ ใช่ ที่ นี่ ATP Car Lab ใช่
ATP Car Lab อยู่ที่ซอยติวานนท์
ตรงนี้
16/1 ดีใจแล้วรถผมจะสวยแล้วผมจะกอดคนพอดี
อ๋อ
พ่อผมเป็นแขก
อ๋อแล้วไงต่อคะ
แล้วไง
ก็แค่นั้นแหละ
แล้วแม่ล่ะคะอะไรเงี้ย
อ๋อ
เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
เสร็จแล้ว
โอเคที่ ATP Car Lab
อ๋อ
ไหนดิไปดูดิว่าที่มึงพากูมาจะดีขนาดไหนสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รถผมเสร็จแล้วใช่ป่ะ
เรียบร้อย เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะฮะ
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ตื่นเต้นอันนี้เหมือนไม่ได้เตรียมกันเลยนะ ครับ
อุตส่าห์เตรียมมาแล้วก็ยังจะพูดอีก นี่รถกูเหรอเนี่ย แม่งใหม่กว่าวันแรกที่กูไปรับรถอีกนะพูดจริงๆนะเนี่ยมึงดูดิพี่ติดยันตรงนี้เลยป่ะหรือติดแค่ตัวสีดำ
ตรงนี้ติดโครเมียมนี้ติดนะครับ ไฟติดนะครับไฟติดใช่ครับไฟต้องติด
ไฟก็ติดด้วย ติด เฟียวอ่ะเยี่ยวลาดน่องเลยบอกเลยเนี่ยอันนี้คือติดภายในให้ผมด้วยใช่ไหมติดภายในด้วยคิดไปดูไหม
ด้วยครับ ภายในที่มันสามารถลงฟิล์มได้จะมีบริเวณเกียร์แผงประตูก็ติดหน้าจอก็ติด
ติดหน้าจอติดหมดเลย
ใช่ครับพวกนี้แผงประตูที่มันเป็น
เกียร์
ลายๆตรงนี้ปุ่มตัว P อย่างเงี้ยติด
push start ก็ติด
ครับผมพวกนี้จะติดตั้งทั้งหมด
คุณพี่เขาทั้งร้านเลย
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับโอ้โหไม่ขนาดนั้น
ขอบคุณมากเลยครับพี่ บอกไม่ไปจ่ายตังค์ด้วยไอ้สัตว์
ที่
แฟนเพจผมไอ้พวกเพจผ่ามเนี่ยมันมาทำอ่ะ
โอเคครับ
มีส่วนลดให้ป่ะนิดนึงนิดนึงก็ยังดีอ่ะ
ได้มี ไม่นิดด้วยส่วนหัวนะครับกันชนหน้าไฟหน้าฝากระโปรงหน้าเนี่ยราคาปกติเฉพาะฟิล์มกันรอยนะมันจะอยู่ที่ประมาณ 22,000 25,000 แล้วแต่ไซส์ เราจะลดไปให้ 7,500 เหลือแค่
โอ้
17,500 นะพี่เบิร์ตแล้วก็แถมติดฟิล์มกันรอยบริเวณภายในรถ
แถมติดฟิล์มกันรอยด้วย
ใช่ของรถรุ่นนั้นๆซึ่งมูลค่าส่วนใหญ่มันก็ 5-6 พัน 7-8 พัน แถมเคลือบแก้วให้ไปด้วยเลยแล้วกัน
เฮ้ยเคลือบแก้วด้วย
เคลือบแก้วให้นะครับให้10 คันแล้วกัน
นี่พวกมึงติดฟิล์มเนี่ยเขาลดให้เหลือหมื่นเท่าไหร่นะ
17,500
17,000ไม่พอนะลดไป 7,000 แถมเคลือบแก้วอีก 12,000 แถมติดฟิล์มภายในอีกพี่เอาจริงเหรอพี่ผมแถมเลยนะ
นี่ครับพี่เอาจริงเอาจริงเอาจริงครับ
พี่ไม่ได้พูดเล่นใช่ไหมนะ
มาเลย ไม่พูดเล่นมาเลยถ้ามาจากเพจผ่ามนะมีหลักฐาน แคปรูปไว้ เวลามาร้านหรือว่าจะส่งมาทางเพจก่อนเพื่อเช็คคิวก่อน
อ่ะ อ๋อเฮ้ยพวกมึง จะจองก็รีบจองนะกูไม่คุ้มจริงๆปกติกูไม่ได้มาช่วงคิดจะซิ่งเลยนะเนี่ยพอกูมาเนี่ยกูตกใจเลยเนี่ย
ไงล่ะบอกแล้ว
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจของ ATK Car Lab ด้วยนะ แล้วก็
ATP ATP ATP
ATK ไว้
อันนั้นชุดตรวจ
มานี่มานี่พวกมึงฝากกดไลค์กดแชร์นะเพจ ATP Car Lab เขาด้วยรู้ป่ะจะจองก็รีบจอง10ท่านแรกด้วยนะเว้ยโคตรคุ้มอ่ะกูบอกเลยขอบคุณมากเลยพี่
ขอบคุณครับพี่เบิร์ตขอบคุณครับขอบคุณที่มาใช้บริการโอ้ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแทนไอ้พวกแฟนเพจด้วยนะฮะ โอ้สุดยอดเลยพี่ เฮ้ยมึงดูรถมึงดูรถมึงดูรถ